9มีความสุข ทิ้งความทุกข์กายใจคลายสุขี ได้เจริญด้วยอายุวนะสุขภาระบุญบารมี วันพระนี้ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข โชคดีมีชัยสุขภาพประไมแข็งแรงตลอดไปเอ้ยครับก็ขออนุญาตกลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทาง FC ธรรมพิสุทธิ์คำเหลามหามุ้ย Channel นะครับ วันนี้ผมครับ ธรรมพิสุทธิ์คำเหลาครับสังกะรีวัดป่ามหาวัดบ้าน ลูกหลานคนอุบลความอดทนเป็นที่หนึ่งลึกซึ้งเรื่องธรรมะ กิเลสตัณหาเล็กน้อยถึงปานกลางครับ กำลังอยู่ณ กุฏิสามัคคีธรรมอเนกประสงค์ เลขที่167วัดราชสำราญตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคมพุทธศักราช 2568 ครับ ขณะนี้เวลา 10:30 น.นะครับ วันนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ปีมะเส็งนะครับ เป็นวันพระใหญ่ครับวันเพ็ญหรือว่าวันเพ็ญเนาะ15 ค่ำครับ เป็นวันธรรมสวนะ วันนี้เราก็มาพบกันครับในสไตล์มหามุ้ย Channel ธรรมพิสุทธิ์โลกคำเหลาครับ นำธรรมะสาระพร้อมความเบิกบานใจเนาะ นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับในวันพระครับ เขาบอกไว้ว่าอันศีลทานภาวนาอย่าเลยละ อุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์นิสัยส่งคงไม่นานนิพพานสวรรค์พลัน เกษมสันแสนสุขสิ้นทุกภัย คนจะหล่อสวยหล่อสวยจิตใจใช่ใบหน้า คนจะงามงามจันยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสิ้นทานใช่บ้านโต นะครับเนาะ วันนี้เราก็เข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานประหารกิเลส พูดเทศพูดธรรมธรรมะไปนะครับเนาะทางวัดราชสำราญของเราเทศกาลเข้าพรรษาครับ ก็มี อุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาครับ มาร่วม ในการ บำเพ็ญบุญปฏิบัติธรรมนะครับมาสวดมนต์ทำวัดเย็น มาจำศีลภาวนาศีลแปดนะครับแล้วก็ มาเจริญจิตภาวนาแผ่เมตตานะครับ ในวันพระนะครับโดยได้รับความเมตตานุเคราะห์อย่างสูงยิ่ง จากหลวงพ่อพระครูประภากรบริเขตเจ้าคณะตำบลพระราชเจ้าราชสำราญนะครับ หลวงพ่อพระอุปัชฌายะของเราเมตตา เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ทรงธรรมที่ เป็นที่เคารพรักศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาตลอดมาครับ เนาะวันนี้ก็มีโอกาส ได้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานผานกิเลสนะครับ อ่ะวันนี้ครับวันพระ ฝากไว้ว่าพุทธองค์ท่านบรรยายเรื่องธรรมะ เรื่องสัจธรรมนี้ชีวิตเราเนื้อหาธรรมมีสาระไม่มัวเมา ท่านก็นั่งเฝ้าพร่ำสอนเรื่องดีๆเรื่องที่หนึ่งเรื่องทุกข์คืออะไร เกิดจากใจกับกายของเรานี้เกิดขึ้นมาแก่เจ็บตายกลายเป็นผี มีสิ่งที่ติดตัวไปคือชั่วดีกิเลสมากก็ทุกข์มากใช่ไหมหนอ บอกไม่พอโลภโกรธหลงปลงไม่มีกิเลสน้อยทุกข์น้อยก็เข้าที ทุกข์ทั้งปีถ้าคิดผิดศีลธรรม พุทธองค์ท่านตรัสทุกข์เกิดจากเหตุท่านก็เทศสั่งสอนให้จดจำดับทุกข์ได้ต้องดับเหตุไม่ชอกช้ำปฏิบัติธรรมฝึกจิตคิดเมตตา เรื่องที่สองเรื่องสุขคนอยากได้ ต่างขนขวายดิ้นรนเพื่อค้นหากามกินเกียรติทรัพย์สินและเงินตรา ให้ได้มามากไว้เป็นยิ่งดีเวทนาที่กล่าวมาทั้งสอง ล้วนจะต้องประสบพบในชีวิตถือเพียงว่าอารมณ์หนึ่งเพียงเท่านี้ ขอเพียงมีธรรมะอยู่ในใจไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าทุกข์หรือสุข เดี๋ยวเป็นคุกไปจนสิ้นอสงไขยไม่มีตัวเราไม่มีตัวเขาไม่มีตัวใคร อยากจะให้ปล่อยวางสายกลางพอ สุดท้ายนี้ขอฝากธรรมเตือนจิต กรรมลิขิตชีวิตเราอย่าไปขอบารมีให้เร่งสร้างอย่ารีรอ รู้จักพอสร้างกรรมดีล้างหนี้กรรม ทานก็ดีมีศีลก็ยิ่งเยี่ยมบุญเต็มเปี่ยมภาวนา พุทโธให้เร่งทำเราชาวพุทธศาสนิกชน ฝากเร่งปฏิบัตินำซึ้งกับคำว่าสวรรค์และนิพพานผ่านเข้าใจ ที่ว่าอยากไม่ใช่ว่าหลงนะ ศัพท์ทางพระดินน้ำกับลมไฟ สูญสลายดับสิ้นม้วยมอดไหม้ วิญญาณใสไร้เกิดดับรับสวรรค์และนิพพานเอ้ยนะครับนิพพานะปัจจโยโหตุอนาคเตกาเลครับ นี่ก็เป็นคำกรที่ผมกลั่นออกมาจากจิตใจนะครับเป็นคำกรที่บอกได้เลยว่าหนึ่งเดียวในสไตล์มหามุ้ยนะครับก็ขอบพระคุณผู้ติดตามชมด้วยนะครับคุณสุภาพรบุตรสุขเนาะ เจ็บกี่ครั้งก็เจ็บเหมือนเดิมครับ หลวงพ่อพระคุณวิทย์ปุญญวัฒน์ด้วยนะครับโมทนาสาธุครับเจ้าอาวาสวัดท่าเมืองใหม่ก็ฟังด้วยครับ โยมฟังพระหรือฟังโยมนอกกันหน่อย พระครูนิวิตปุญญวัฒน์นะครับก็ติดตามชมด้วยครับขอบพระคุณครับในเมตตานุเคราะห์ครับพระครูครับนมัสการผ่านไลฟ์สดด้วยนะครับพระครูครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับวัดราชสำราญของเราก็จะ มีบุญมหาสังฆทานนะครับ เป็นวัดแรกของตำบลท่าลาดครับในวันที่ 14 สิงหาคม 2568 นะครับเป็นวันพฤหัสบดีนะครับมีงานบุญมหาสังฆทานครับก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์หลวงพ่อพระครูเรานะครับ เมตตามา ร่วมในการ ถวายเพลนะครับถวายภัตตาหารลงทานก็มาตั้งเยอะๆนะครับ แล้วก็เข้ากล่องบินโตสายมาถวายเพลเนาะเป็นภัตตาหารเป็นมหาสังฆทานครับ เนาะร่วมบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาครับก็โมทนาสาธุด้วยนะครับกับทุกท่านที่จะมาร่วม ในวันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2568 ครับเริ่มต้นในเวลาก็คงจะ 9 นาฬิกาตรงนะครับเนาะผมก็คงจะได้มีโอกาสได้เป็นพิธีกรในงานด้วยนะครับมหามุ้ยกับลูกศิษย์พระครูลูกศิษย์ก้นกุฏิครับ เนาะ อ่ะ วันนี้ก็ฝากธรรมะไว้อีกนิดนึงครับเนาะ เขาบอกไว้ว่ามนุษย์เรามีดีในชีวิต ประกอบกิจการเลิศประเสริฐสุนทำความชอบมอบไว้เป็นใบบุญ ไว้เป็นทุนติดตามนำทุกครา อันคนดีมิใช่ดีเพราะมีทรัพย์มิใช่นับโคตรเหง้าเผ่าพงศา คนจะดีดีด้วยการงานนานาอีกวิชาหนุนนำทำให้ดี การทำดีถูกดีนั้นมีค่า การทำดีถูกเวลาค่ามหันต์การทำดีถูกบุคคลผลอนันต์การทำดีด้วยความหมั่นนั่นแหละดีนะครับเนาะ ก็ถือว่าเราคิดดีพูดดีทำดีครับไปสู่สถานที่ดีและคบคนดีนะครับ เนาะและชีวิตเราจะได้ดีครับความอดทนทำคนเป็นคนดีอดทนถึงที่ได้ดีทุกคนนะครับเนาะมีขันติโสรจะครับขันติแปลว่าความอดทน โสรจะแปลว่าความเสงี่ยมนะครับเนาะเราต้องมีความ ปล่อยวางนะครับกับชีวิตเนาะ ชีวิตก็ไม่ยืนยาวนักหรอกนะครับอะไรที่มีความสุขก็รีบทำครับ ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิดชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้นความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับอัตตาเวชิเตเสโย ชนะตนนั่นแหละดีครับตัวตนไม่มีหรอกนะครับตัวตนเป็นแค่สักแต่ว่าธาตุดินน้ำลมไฟครับ แล้วก็ดินน้ำลมไฟนี้มันยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดขับถ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะ ดังนั้นเราต้องมีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญานะครับรอบรู้ตัวทั่วพร้อมเนาะเดินปัญญาไปนะครับ ปัญญาก็จะมีประมาณ3ระดับนะครับปัญญาขั้นแรก รู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเรานั้นไม่มีนะครับ รู้ว่าตัวเราไม่มีรู้ว่ากายนี่ไม่มีครับรู้ว่าร่างกายไม่มี ปัญญาขั้นที่สองจะรู้ว่าร่างกายที่เป็นดินน้ำลมไฟที่เป็นร่างกายเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับม้ามหัวใจน้ำเสลดน้ำหนองน้ำอะไรนี่มันเป็นสักแต่ว่าทุกข์ มันเป็นทุกข์นะครับ ปวดหัวก็ทุกข์ ปวดเข่าก็ทุกข์ปวดขาก็ทุกข์ อยากปัสสาวะอุจจาระก็ทุกข์หิวข้าวก็ทุกข์กระหายน้ำก็ทุกข์ ก็เลยเป็นทุกขังนะครับตามบาลีเนาะเห็นร่างกายเป็นทุกข์นี่ก็จะได้พระอนาคามีครับ ส่วนปัญญาตัวที่สามจะรู้ว่าจิต ตัวใจเรานี่ครับตัวใจตัวจิตตัวมโนตัววิญญาณเรานี้เป็นทุกข์ ก็จะได้พระอรหันต์นะครับเนาะมีคัมภีร์ต้นๆสมัยพุทธกาลก็บอกว่า ดูกายจะได้พระโสดาบัน ดูเวทนาจะได้พระสกิทาคามีดูจิตจะได้พระอนาคามี ดูธรรมอาจจะได้พระอรหันต์นะครับ เนาะดังนั้น ผมก็ยังเป็นปุถุชนนะครับมีกามมีกินมีเกียรติมีโลภมีโกรธมีหลงกิเลสตัณหาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแต่ก็พูดเผื่อไว้เนาะ ไม่ใช่พูดอะไรมากมายนะครับเป็นคำพูดที่กลั่นออกมาจากจิตใจเนาะเป็นธรรมะบริสุทธิ์ตามสไตล์ธรรมวิสุทธิ์ครับ อาจจะเป็นพระอรหันต์ในอนาคตอาจจะเป็นโสดาดีโสดาบันอนาคตก็แล้วแต่จะเป็นไปครับอีกไม่เกิน7ชาติเนาะอย่างน้อยๆเราต้องได้พระโสดาบันนะครับท่านที่รับชมก็ขอให้ได้รับพระโสดาบันด้วยนะครับโสดาบันโสดาดีเนาะคิดดีพูดดีทำดีไปที่ดีและคบคนดีครับ เนาะ วันนี้ก็ไลฟ์สดมาพอสมควรนะครับเป็นวันธรรมสวนะครับ เขายังบอกไว้อีกว่า ยศและลาภหาไปมิได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ เมื่อเกิดมาเจ้ามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สนุกสุขหรือไฉน เมื่อเกิดมาตัวเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามานะครับ เอาไปได้แต่บาปกับบุญครับอย่างที่มี ในหลวงรัชกาลที่5ครับสมเด็จพระปิยมหาราช ท่านเคยแต่งกลไว้ว่าอันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาลเป็นสมบัติติดตัวได้ชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตายส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายรับไม่ดับหายจะสถิตติดแน่นแทนร่างกาย ชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญพรนะครับนี่ก็เป็น พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชครับร.5ของเราครับสมเด็จพระปิยมหาราชครับ ท่านก็บอกไว้ว่า น่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องไร่นาวัวควายข้าทาสบริวาร ต่างๆนะครับก็ติดตัวได้แต่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเราจากไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ครับเอาไปได้แต่บุญกับกุศลกับบาปกับอกุศลเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเฮาควรทำบุญไว้ทำท่านไปอย่าเด็ดขาด มันตักบาตรหยาดน้ำกินท่านสร้างส่วนกุศล ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามฮีตของศาสนาพุทธหยุดเหตุความบ่ดีให้มีศีลธรรมนำหน้าปากิเลสถิ่มละตัณหาข้าปวงบาปทั้งปวงให้งดเว้นความดีนั่นให้มันทำความสุขสิมาหุ่มความสดใสสิเสริมทรงสมประสงค์สู่ด้านเงินงานพร้อมชื่อเสียงเสร็จแล้วนะครับเนาะ ได้เกิดมาเป็นคนแล้วเป็นแนวใดก็ตามสร้าง เลือกทางดีเข้าไว้ไปหน้าหากสิดี ได้เกิดมาเป็นคนนี่ก็นับว่าบุญหลาย สุขสำบายกว่าสัตว์อื่นใดทั้งสิ้น ให้เจ้ากินท่านสร้างทางกุศลอย่าขี้ที บุญหากมีสร้างคู่มือเงินคำแก้วกำลังมา รวยไปหอดศาสนาวาสนาบ่ตกต่ำบุญสร้างทำบาปบ่สร้าง คือสิได้แต่แนวดี เฮาควรทำบุญไว้จังคือฝนเสน่หา ตกลิ้นมาเทื่อละหน่อยตกบ่อยเข่าย่อยบ่เศร้า โดนน่านเข่าอุแองเปล่าก็ยังเต็ม ห้วยบึงหนองทะเลหลวงก็ยังล้น บุญกุศลที่เฮาสร้างสันเดียวบ่มีต่าง สร้างเทื่อเล็กเทื่อน้อยก็เต็มได้ดังกัน เฮาฮู้วันที่เฮาเกิดแต่บ่ฮู้เมื่อวันตายมื้อได้ไหว้ซี่วันนั้นบ่มีผู้ใดฮู้ จึงควรดู มันสร้างทางกุศลได้ถิ่มปล่อยสร้างเทื่อเล็กเทื่อน้อยบุญซอยได้ห่างมี สร้างตั้งแต่มื้อนี้เป็นเศรษฐีดีบ่คอย ซอยให้เฮาพ้นทุกข์มีความสุขสบายกายใจ ร่ำรวยโชคลาภร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพและนะครับเนาะ เดี๋ยวเราพญาอีสานนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ขอบพระคุณผู้ติดตามชมเพิ่มเติมนะครับคุณพิมพ์สอนบุญนันด้วยนะครับแล้วก็แม่อุดมโคตสารด้วยครับสาธุด้วยครับโมทนาครับ สุดท้ายนะครับก็วันนี้วันธรรมสวนะนะครับขึ้น15ค่ำเดือน9กับผมธรรมาพิสุทธิ์วงศ์คำเหลาครับ ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ล้อมรวมเป็นพระปัจจัยนิสัยหนุนส่ง อภิบาลรักษาครับให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านเนาะลูกหลานญาติมิตรครับประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยโชคลาภครับอายุนั้น ขอให้อายุมั่นขวัญยืนวันนั้นขอให้ผิวพรรณผุดผ่องใส สุขานั้นขอให้สุขกายสบายใจพระนั้นขอให้พระมัยเข้มแข็งสมบูรณ์ จงมั่งมีสีสุขอยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุขอยู่เย็นเป็นสุขคิดสิ่งหนึ่งประการใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยโชคลาภ นะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จครับ ขอให้มีโชคมีลาภครับถูกหวยลอตเตอรี่เนาะ ได้โชคดีมีชัยตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้กับผมครับธรรมาพิสุทธิ์องค์คำเหล่าครับในนามของ โฆษกนะครับในนามของพิธีกรในนามของครีเอเตอร์ ในนามของมหามุ้ยครับสังกะรีวัดป่ามหาวัดบ้านลูกหลานคนอุบลความอดทนเป็นที่หนึ่งลึกซึ้งเรื่องธรรมะกิเลสตัณหาเล็กน้อยถึงปานกลางครับขอให้ทุกท่าน ได้ กลับ มาดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมครับแล้วขอให้โชคดีมีชัยสุขภาพใหม่แข็งแรงครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับสำหรับวันนี้กับผมธรรมาพิสุทธิ์คำเหลาครับมหามุ้ยครับขอกล่าวว่าขอบพระคุณและสวัสดีครับสาธุครับสาธุครับอนุโมทนาบุญกับเพื่อนตามชมครับสาธุครับร่ำรวยโชคดีมีชัยสุขภาพใหม่แข็งแรงครับสาธุครับขอบคุณครับจบไลฟ์สดแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ